ดอกผักตบ ผักตบที่เป็นวัชพืชลอยอยู่กับน้ำ ไม่มีรากหยั่งลงลึกเหมือนบัว บัวหยั่งลงฝังใต้โคลน อันนี้ลอยอยู่บนผิวน้ำ จะเปรียบคนปฏิบัติธรรมก็ลอยอยู่ผิวเผิน พอมีอุปสรรคมากระทบหน่อยหนึ่ง ก็เซเนี่ย เซแบบเนี้ย ไม่มีความมั่นคง เซไหลไปอย่างเงี้ย ไหลไปอย่างเงี้ย ไหลไปแบบนี้ค่ะ ผลักไปได้ทั่วเลยนี่ผักตบ จะผลักไปซ้ายก็ไป จะผลักไปขวาก็ไป ส่วนต้นบัวไม่ยากหลังละ ยากรากอย่างลึกละ ผลักไม่ลงละ ปักแน่นอยู่กับขี้โคลน เนี่ย ลากไปไหนก็ไปเนี่ย เหมือนอย่างคนที่ศรัทธาไม่มั่นคง ศรัทธาไม้หลักปักขี้เลน ไม่ใช่ศรัทธาไม้หลักปักดินเหนียว ใครลากไปก็ไป ทุลู่ทุกัง ทางไหนว่าดีก็ไป ทางไหนว่าเสียก็เออใช่ ทางไหนว่าดีก็เออใช่ เนี่ย เหมือนอย่างผักตบลอยอยู่บนผิวน้ำ รากไม่ฝังลงขี้โคลน ถ้าศรัทธาของคนศรัทธาในศาสนาไม่หยั่งรากฝังลึกนะคะ ไม่หยั่งรากฝังลึกลงในพระรัตนตรัยแล้ว แล้วก็ พอมีอุปสรรคนิดหน่อยก็สั่นคลอนละ โดยเฉพาะอุปสรรคกับคนข้างเคียง คนข้างเคียงที่เขย่าไปเขย่ามาพูดเหน็บพูดแนมหน่อยหนึ่งก็ถอดใจ โอ้ ไม่ไปห่วมแล้ว กลับมาก็มาทะเลาะกัน น่าเบื่อหน่าย ไม่สบายใจ แน่ อย่างนั้นแหละ ศรัทธาแบบผักตบนะเนี่ย เนี่ย ลากไปไหนก็ไป เธอลองลากเง่าบัวสิ เง่าบัวเข้าไปซะที่ไหน เขาไม่ไปนะ เขาแน่นอยู่กับคน และพร้อมที่จะออกดอกโชว์แล้วก็เบ่งบานรอพระอาทิตย์เท่านั้น พอพระอาทิตย์ให้แสงก็บานเลยเนี่ย เหมือนบัวตูมสองดอก พรุ่งนี้ดอกใหญ่นี่ก็บานแล้วค่ะ เด็กอ่ะ โอ้ย เก่งจังเลยลูกเก่ง โอ้ย ทำหัวปักหัวปำเลย พอถูกติหน่อยหน้างอร้องไห้แง่ซ้ำ งั้นถึงจะอายุมากก็ช่าง แต่ศรัทธาเหมือนเด็กนะ ก็หาที่พึ่งให้ตัวเองเป็นแก่นเป็นสารไม่ได้เลย เข้าใจไหม ฉะนั้นให้ศรัทธาในพระรัตนตรัยดุจดังศรัทธาของผู้ใหญ่นะ อย่าเป็นศรัทธาแบบเด็กดูดนมนะคะ ที่ของเขา หน้าที่ของดอกกล้วยไม้ก็คือออกดอกโชว์ความสวยงามของตน ให้มนุษย์และแมลงภู่แมลงผึ้งมาดมดอมเกสรเขา คุณค่าของดอกกล้วยไม้ก็คืออยู่ที่ดอกสวยค่ะ ถ้าไม่ออกดอกให้เห็นแล้วต่อให้ตระกูลดีแค่ไหนเช่นสังกะบ้างอายเลศบ้างอะไร ไม่มีดอกก็ไม่ดึงดูดลูกค้าที่อยากจะซื้อหรอก ถ้าอายเลศพุ่มใหญ่แค่ไหนถ้าไม่มีดอกประกอบด้วยมีแต่ใบ ต่อให้เรียกราคา500หรือ1,000เขาก็ไม่ซื้อแต่พอมีดอก สัก5 6 7ช่อแค่นั้นล่ะบวกกับพุ่มใบเขียวด้วยโอ้โห เรียกราคาและลูกค้าไม่ต่อเลยค่ะเพราะค่าของดอกกล้วยไม้อยู่ที่สวยของดอกค่ะ ค่าของคนอยู่ตรงไหนคะไม่ได้อยู่ที่เรียนสูงร่ำรวยนะ อยู่ที่ความดีค่ะอยู่ที่คุณธรรม อยู่ที่ความดี อยู่ที่ศีลธรรมประจำใจค่ะ ไม่ใช่อยู่ที่รูปงามรูปหล่อและร่ำรวยบ้านหลังใหญ่เรียนสูงปริญญากี่ใบไม่ค่ะ ถ้ามีอย่างนั้นครบวงจรแต่ถ้าไม่มีความดีสักเปอร์เซ็นต์เดียวศีล5ก็ไม่มีศีล8ก็มีไร้ค่าค่ะ ไร้ค่าค่ะ ไม่หอมค่ะ เป็นคนที่ไม่มีกลิ่นหอมค่ะ ดีไม่ดีเหม็นซ้ำยิ่งเรียนจบสูงยิ่งร่ำรวยไปทำชั่วทำผิดบาปทำผิดวินัยทำผิดกฎหมายบ้างยิ่งเหม็นสาวโฉเลยยิ่งน่าเกลียดมากเป็นดั่งดอกอุตภิษ สวยแต่มีกลิ่นเหม็นเหมือนอุจจาระ ฉะนั้นคนถ้าไม่รวยไม่สวยไม่หล่อเรียนไม่สูง แต่มีหิริโอตตัปปะอายชั่วกลัวบาปนั่นแหละกลิ่นหอมฟุ้งขจรขึ้นไปสู่เบื้องสูงเลยพุทธเจ้าบอกกลิ่นศีล หอมทวนลมขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้า นะ อยากให้ทุกคนเป็นดังมนุษย์ดอกกล้วยไม้นะคะสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวเองด้วยกลิ่นหอมของศีลธรรมนะคะ สาธุสาธุเจริญสุขเจริญธรรมบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง บุญรักษาพระธรรมปกป้องเทวดาคุ้มครองลูกๆทุกคนสายบุญสายธรรมทั้งอยู่ใกล้และอยู่ไกล จงประสบแต่ความสุขสวัสดีในชีวิตทุกๆคนเทอญแล้วก็ตลอดไปตลอดกาลด้วยนะคะเช้านี้เช้าที่2 พฤษภาคม พ.ศ. 64ค่ะ สาธุ ไปไหนมาลูกหวะ อย่าไปไกลนักนะเสือดำมันตะป้วนตะเปียนอยู่แถวนี้มันจะกัดเอานะลูกไม่มีใครช่วยนะเข้าใจไหม อยู่ใกล้ยายเนี่ย เพียงพล้ำยายจะได้ช่วย เหมือนเราทุกคนอยู่ใกล้พระรัตนตรัยเนี่ยยมพบาลคว้าไม่ถึงหรอก ลูกเขาจะอยู่ใกล้ยายน่ะศัตรูก็ไม่กล้ามากายกล้ำเข้าใจไหม ช่วยอย่าพาลูกไปเที่ยวไกลนะลูกนะ จะได้อันตรายจากแมวจรจัดสีดำน่ะไม่รู้ใครมาปล่อยไว้บนดอยเนี่ยเมื่อเช้าก็จะมาไล่ตะปบสายฟ้า นะคะ ขอให้หนูอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะบุญนักหนาและได้มาเกิดในเขตพระพุทธสถานนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะลูกนะ อย่าดื้ออย่ามึนนะ ดอกเทียนหยดสีม่วงโรยหมดละ ไม่สวยละ มาจบที่ ดอกผักตบ ดอกผักตบเขาก็เลยเอ๊ะสวย จะสวยนิดเดียว เดี๋ยวก็เฉา เดี๋ยวก็โรยค่ะ ฉะนั้นอย่าเป็นศรัทธาดังผักตบนะคะ ไหลไปก็ไหลมา ให้ศรัทธาอย่างดอกบัวนะ สามารถโชว์ความงามอวดสายตาผู้คน ผักตบก็อวดได้ แต่อวดชั่วครั้งชั่วคราว และที่แน่เหง้าเขาไม่หยั่งลึก อันตราย ถ้าอยู่ในแม่น้ำก็กระแสน้ำแรงๆพัด ก็ไปลู่หมดเลย แค่คุณแม่ดึงเบาๆนี่ก็ยังมาแล้ว เห็นไหม เขาไม่มีรากหยั่งไง ดูวัชพืช ดูธรรมชาติ แล้วเป็นอาจารย์สอนได้ทุกอย่าง สอนได้ทุกอย่างค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะน้อมนำเอาหรือไม่แค่นั้น เราจะมองเห็นด้วยปัญญาหรือไม่ เข้าใจไหม อย่าไปไกลนะลูก เสือดำมันจะมาจัดการเอาเธอ